สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผมเก้าเซนติเมตรขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผมสิบสี่เซนติเมตรนะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับสีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับจะเป็นงานทอหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมรุ่นนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผมถ้าลูกค้าไม่มีผมด้านบนนะครับผมตัวงานนะครับจะมีแถบ พี ยู นะครับผมไว้สำหรับติดเทปกาวนะครับผมนี่นะครับรายละเอียดคร่าวๆของงานรุ่นนี้กิฟจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับผมถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสามตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับผมทางร้านก็จะเย็บกิฟอะไรเพิ่มเติมให้นะครับผมแต่โดยปกตินะครับผมผมจะแถมกิฟไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถเย็บเองได้เลยนะครับผมลักษณะการเย็บกิฟนะครับเราเย็บเหมือนเราเย็บกระดุมเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นตัวนี้ให้ดูกันนะครับผมวิธีการวิธีการติดแบบคร่าวๆนะครับลูกค้าได้นำไปติดบนศีรษะของลูกค้าเองนะครับผม เราวางลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ ดึงแผ่นงานให้ตึงนะครับผม ปึ๊บถ้าเราติดไปรู้สึกว่าเจ็บนะครับเราเปิดกิฟออกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ติดลงไปใหม่นะครับผม เราก็หายเจ็บ แผ่นเดียวจบเลยนะครับผมครอบคลุมทั้งศีรษะเรานะครับผม ติดเสร็จนะครับเราก็มาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสะทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผมผมเราทำแบบไหนได้เราทำแบบนั้นนะครับผม เป็นงานผมแท้ลูกค้ารับอ่ามั่นใจได้เลยนะครับผมจะดัดจะไดจะหนีบจะ ทำสีจะแล้วแต่เราคิดได้นะครับผมว่าเราจะทำแบบไหนเราทำได้เลยนะครับทำได้เหมือนผมเราเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลูกค้าหลายคนนะครับถามผมว่าเราสระโดยงานแฮร์พีชหรือวิกนะครับผมเราควรใช้ยาสระผมแบบไหนนะครับผมเราใช้ยาสระผมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นานนะครับผม รุ่นนี้สามารถมัดรวบได้นะครับผมแต่จะสามารถมัดรวบได้แบบต่ำๆนะครับผมสีของสินค้าจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับผมถ้าเป็นงานผมแท้นะครับลูกค้ารับประกันได้เลยนะครับสามารถหนีบไดได้ย้อมทำสีได้นะครับผมความร้อนที่ผมใช้นะครับสองร้อยยี่สิบนะครับถ้าเป็นงานเส้นไหมละลายแน่นอนนะครับผม หนีบลงไปเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเส้นผมจะละลายนะครับ ถ้าหนีบไปแล้วละลายก็คือว่าเส้นไหมวิธีการเช็คผมง่ายๆคือเราใช้ที่หนีบนะครับผมหรือ ถ้าเราอยากมั่นใจจริงๆเลยก็คือ ผงกัดนะครับผมเราใส่ลงไปเลยตรงไหนก็ได้นะครับผมเช็คผมนะครับผม หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผมแผ่นเดียวครบจบเลยนะครับผมปิดผมบางได้ ปิดผมหงอกได้เสริมผมให้หนาขึ้นได้นะครับผม ด้านบนนะครับผมมองมาเห็นหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมมองมาคนอื่นมองมาจะเห็นนะเอ้ยหนังศีรษะเลยนะครับผม จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้านะครับผมเพราะว่าผมไดไม่ไม่ได้เปิดแสกเยอะนะครับผมไดแค่เห็นแสกนะครับผมขึ้นอยู่กับการไดของเรานะครับผมนะครับสำหรับงานรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ